สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .5 วันนี้มาพบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องคำอุทาน สื่อสารอารมณ์ คำอุทาน คำอุทาน คือคำชนิดหนึ่งที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆของผู้พูด เช่น สงสัย ดีใจ ตกใจ โกรธ ประหลาดใจ เจ็บปวด สงสาร คำอุทานมักอยู่หน้าประโยค และมีเครื่องหมายอัศเจรีย์กำกับหลังคำอุทานนั้น คำอุทานไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยค คำอุทานทำให้ผู้ฟังหรือผู้อ่านรู้ว่าผู้พูดหรือผู้เขียนมีความรู้สึกเช่นไร ในการพิจารณาความหมายของคำอุทาน ต้องพิจารณาให้สัมพันธ์กับเนื้อความของประโยคที่ตามหลังคำอุทานนั้นๆ ตัวอย่างคำอุทานแสดงความสงสัย เอ๊ะ เจ้าปุยฝ้ายหายไปไหน ตัวอย่างคำอุทานแสดงความดีใจ ชโย คุณพ่อจะพาไปเที่ยวทะเล ตัวอย่างคำอุทานแสดงความตกใจ ว้าย หนอนอยู่ในแอปเปิ้ล ตัวอย่างคำอุทานแสดงความสงสาร โถ สุนัขตัวนี้ช่างน่าสงสาร ตัวอย่างคำอุทานแสดงความประหลาดใจ โอ้โห ทำไมฟักทองผลใหญ่อย่างนี้ ตัวอย่างคำอุทานแสดงความเข้าใจหรือรับรู้ อ๋อ ทำอย่างนี้เอง ตัวอย่างคำอุทานแสดงความโกรธ ใครมาตัดกิ่งไม้ของฉัน ตัวอย่างคำอุทานแสดงความเจ็บปวด โอ๊ย เจ็บจังเลย สรุปความรู้ คำอุทานเป็นเสียงที่เปล่งออกมาแตกต่างจากเสียงของคำทั่วๆไป ทำให้เข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้พูดได้ชัดเจนยิ่งขึ้น โดยไม่เน้นความหมายของคำ หลังจากที่นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ในเรื่องของคำอุทาน และตัวอย่างของคำอุทานที่คุณครูสอนไปเมื่อสักครู่แล้ว ต่อมานักเรียนทุกคนลองมาทำแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบเพื่อประเมินผลตัวชี้วัด มาทำพร้อมๆกันเลยครับ นักเรียนเลือกคำอุทานที่กำหนดไปเติมในช่องว่าง แล้ววิเคราะห์ความรู้สึกของคำอุทานนั้น คำอุทาน 5 คำที่คุณครูยกตัวอย่างนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยเลือกลงมาเติมให้ถูกต้องนะครับ มาดูโจทย์ข้อที่ 1 เลย จุดจุดจุดเกือบตกน้ำแล้วสิเรา คำอุทานที่นักเรียนเลือกลงมาเติมนั้น นักเรียนจะเลือกคำว่าอะไรครับ ต่อมาคำอุทานที่นักเรียนเลือก นักเรียนคิดว่าคำอุทานนั้นแสดงความรู้สึกอะไร มาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ ว้าย เกือบตกน้ำแล้วสิเรา แสดงความรู้สึกตกใจนั่นเองครับ นักเรียนเลือกคำอุทานและการแสดงความรู้สึกของคำอุทานถูกต้องไหมครับ ถ้ายังไม่ถูกต้อง เดี๋ยวมาดูข้อที่2นะครับ นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ข้อที่2ครับ จุดจุดจุด ใครลืมกระเป๋าไว้ คำอุทานที่นักเรียนจะเลือกลงมาเติมนั้น นักเรียนจะเลือกคำใดครับ และคำที่นักเรียนเลือกแสดงความรู้สึกอะไร นักเรียนลองเลือกเลยนะครับ หลังจากที่นักเรียนเลือกแล้ว เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ เอ๊ะ ใครลืมกระเป๋าไว้ คำว่าเอ๊ะ เป็นคำอุทานที่แสดงความรู้สึกแปลกใจนั่นเองครับ นักเรียนเลือกคำอุทานถูกต้องไหมครับ และบอกความรู้สึกของคำอุทานได้ไหม ถ้ายังไม่ถูกต้อง มาดูข้อ3เลยครับ จุดจุดจุด ในที่สุดพวกเราก็ทำได้สำเร็จแล้ว นักเรียนจะเลือกคำอุทานคำใดลงมาเติมในช่องว่างครับ และคำอุทานที่นักเรียนเลือกแสดงความรู้สึกอะไร นักเรียนลองเลือกเลยนะครับ นักเรียนเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ งั้นเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ ชัยโย ในที่สุดพวกเราก็ทำได้สำเร็จแล้ว คำว่าชัยโยเป็นคำอุทานที่แสดงความรู้สึกดีใจนั่นเองครับ นักเรียนเลือกคำอุทานได้ถูกต้องไหมครับ ถ้ายังไม่ถูกต้อง นักเรียนไปดูข้อที่4เลยครับ จุดจุดจุดลุกไม่ขึ้นเลย นักเรียนจะเลือกคำอุทานคำใดครับ และคำอุทานที่นักเรียนเลือกจะแสดงความรู้สึกอะไร นักเรียนเลือกเลยนะครับ นักเรียนเลือกเสร็จแล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ โอ้ย ลุกไม่ขึ้นเลย คำว่าโอ้ยเป็นคำอุทานที่แสดงความรู้สึกเจ็บปวดนั่นเองครับ นักเรียนเลือกคำอุทานได้ถูกต้องไหมครับ ถ้ายังไม่ถูกต้องเราไปดูข้อที่ 5 กันเลยนะครับ จุดจุดจุดน่าเห็นใจเธอจริงๆ นักเรียนจะเลือกคำอุทานคำใดครับ และคำอุทานที่นักเรียนเลือกแสดงความรู้สึกอะไร นักเรียนเลือกเลยนะครับ นักเรียนเลือกคำอุทานเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนเลือกเสร็จแล้ว ไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ โธ่ น่าเห็นใจเธอจริงๆ คำว่าโถเป็นคำอุทานที่แสดงความรู้สึกสงสารนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทั้ง 5 ข้อที่คุณครูได้ยกตัวอย่าง เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกทำในเรื่องของคำอุทาน นักเรียนทำถูกต้องไหมครับ ถ้านักเรียนทำไม่ถูกต้อง นักเรียนต้องกลับไปทบทวน ในเรื่องของคำอุทานมากๆนะครับ สำหรับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทยของคุณครู ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ